เวลาพี่จะไปทำบัตรประชาชนอย่างเงี้ยค่ะ หรือทำใบขับขี่พี่ใช้เวลาเป็นวันจ่ายค่าที่ดินจ่ายอะไรเงี้ยทำไมไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันไม่ทำให้มันเสร็จภายใน สิบห้า นาทีล่ะ ภาครัฐควรสนับสนุนหรือเปล่า เนี่ยอันนี้คือปัญหาระดับประเทศ หรือความเหลื่อมล้ำการเข้าถึงข้อมูล และการที่ธุรกิจในประเทศถูกผูกขาดด้วยบริษัทบริษัทไม่กี่บริษัททำไมไม่เปิดโอกาสให้กับคนอื่นๆ ได้เข้ามาถึงธุรกิจต่างๆ ที่จะพัฒนาประเทศได้ ก้าวออกมาจากวง BNK โฟร์ตี้เอท ได้ประมาณ สอง ปีแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะเข้ามาเป็นสมาชิกวง BNK โฟร์ตี้เอท เราก็เป็นเด็กกิจกรรมมาก่อน เป็นทั้งรองประธานค่ายอาสา หรือแม้กระทั่งจัดค่ายรับน้องอะไรอย่างเงี้ย ทำเยอะมาก ทำเป็นสิบอย่างเลย ก็เป็นคนที่ชอบกิจกรรมพัฒนาชุมชนอยู่แล้ว แล้วก็ชอบฝักใฝ่ในเรื่องของความยุติธรรมด้านการเมือง เพราะว่าก็เห็นมาตั้งแต่เด็กเห็นว่า เอ้ย อะไรมันถูกหรือไม่ถูกอย่างเงี้ยค่ะ มันควรจะเป็นยังไง ตอนที่เราเข้าไปในวง บี เอ็น เค เราก็เข้าไปเพราะว่าเรามองเห็นว่าตัววง บี เอ็น เค อะค่ะ มันมีกิจกรรมที่เราสามารถให้กำลังใจกับผู้คนเหมือนกัน อย่างงานจับมือ มันก็เลยเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ เอ้ย เราอยากลองเป็นสิ่งใหม่ๆ แต่เรา มองว่าศักยภาพของเรามันทำอะไรได้มากกว่านี้ การที่เป็นดาราศิลปินมันก็คือให้กำลังใจ แต่ถ้าเราอยากลงมาแก้ปัญหาล่ะ ลงมาจัดการเรื่องต่างๆ ปัญหาที่ เป็นปัญหาที่คิดว่าภาครัฐจะสามารถเข้ามาช่วย support ประชาชนได้ ก็เลยลองสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลดู บวกกับได้เจอกับพี่หมอเฉลิมชัยอะค่ะ ก็คือหนึ่งในสมาชิกพรรคเหมือนกันที่เขาสนใจอยากจะมาพัฒนา พื้นที่ในเขตบึงกลุ่มคันนายาวด้วย ก็เลยมาทำงานควบคู่กันในพื้นที่บริเวณนี้ตอนนี้ค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเนี่ยจังหวะเนี้ยตอนเนี้ยเราก็เริ่มจะเรียนจบแล้ว แล้วก็โควิดก็ทำให้เราไม่ได้ไปญี่ปุ่นแล้ว งั้นเราอะมาทำตรงนี้ดีกว่า ทำไปทำมาก็กลายเป็นสิ่งที่เราสนุกกับมัน เรามี passion ในมัน มันอาจจะเหนื่อยกายแต่มันรู้สึกไม่เหนื่อยใจ มันก็อาจจะเป็นความฝันอันใกล้สุดของเราตอนนี้ก็คือพัฒนาประเทศให้ดียิ่งขึ้น จริงๆมีนะคะ คือแฟนคลับเขามีความคิดเห็นด้านการเมืองที่ตรงกันข้ามกับเรา เขาก็มีการแบบ เอ๊ะ ทำไมเราถึงเลือกที่จะแสดงออกด้านนี้ล่ะ เงี้ย แต่เขาก็เหมือนกับตั้งคำถามเฉยๆ ไม่ได้ว่าอะไรเรารุนแรง ตัวเราเองก็เกิดการตั้งคำถามกลับไปว่า เออ เราขอเลือกอย่างนี้ได้ไหม หรือเราก็รับฟังคนที่ว่าเรา อะไรที่เรารู้สึกว่ามันมีเหตุและผลเราฟัง อะไรที่มันไม่มีเหตุและไม่มีผลเราก็ ปล่อยผ่านมันไปเฉยๆค่ะ คือตัวของแคนพอออกมาเราแสดงออกชัดเจนว่าเราสนับสนุนประชาธิปไตย มันอาจจะมีบางคนในวงที่เขาไม่ได้สนับสนุนหรือคิดเห็นเหมือนกับเรา แฟนคลับกลับไปกดดันเขาว่าทำไมถึงไม่เลือกที่จะคิดเหมือนกับเรา เอารูปเราไปเปรียบเทียบทำนองนี้ เราก็เลยมีการทักไปหลังไมค์ไปคุยกันว่า เอ้ย จะตัดสินใจยังไงอะไม่เป็นไรนะ เราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ดี ถ้าเกิดอยากรู้ว่าอะไรก็ถามหรือคุยกับเราก็ได้ทำนองนี้ ก็ยังมีการคุยกันเรื่องแบบนี้อยู่ค่ะ บางที่เนี่ยเขาอาจจะมีเขียนในรูปแบบของสัญญาว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมืองใช่ไหมคะ แต่ในคำว่าการเมืองอะต้องอธิบายให้ชัดก่อนว่าหมายถึงอะไร อาจจะไม่ใช่การที่ว่าเฮ้ยบอกประชาชนว่าคุณต้องเลือกพรรคนี้เท่านั้น อันนี้หรือเปล่าที่หมายถึงการผิดกฎเรื่องของการเมือง แต่ถ้าออกมาเพื่อบอกคนว่าคุณมีสิทธิ์อะไรบ้างล่ะในประเทศนี้หรือว่าสิทธิ์เลือกตั้งของคุณเป็นยังไง สิทธิ์ที่คุณจะรับรู้ข่าวสารเป็นยังไงอะแคนกับมองว่ามันไม่ผิด ดีด้วยซ้ำที่เขาออกมาพูด คือถ้าเห็นชัดที่สุดก็คือความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษา แล้วก็เรื่องสาธารณูปโภคต่างๆ ถ้าเรื่องของการศึกษาเนี่ยตัวแคนเป็นเด็กที่เคยเรียนทั้งโรงเรียนเอกชน และโรงเรียนรัฐบาล มันมีกฎระเบียบต่างๆ ที่เรามองว่า เอ้ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ แต่เราตั้งคำถามกับมันไม่ได้ อย่างที่สองในเรื่องของสาธารณูปโภค เคยมีโอกาสไปกับคุณพ่อ คุณพ่อได้ทำรายการด้านการเมือง เหมือนกับว่าไปเยี่ยมคุณพ่อของครอบครัวนั้นนะคะ ผู้นำครอบครัวโดนคดีทางการเมือง อ่ะ แล้วก็มีโอกาสติดรถไปกับคุณพ่อ แล้วก็ไปเจอแฟลตดินแดง ตัวเราเนี่ยที่เป็นคนที่เกิดมากับสังคมค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมมาซะทุกอย่าง อยู่ในหมู่บ้านปิด พอไปเจอแฟลตดินแดง เจอคนที่เฮ้ยบ้านเขาไม่มีประตูด้วยนะ เขาอยู่ข้างตึกอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าทำไมเราเป็นคนกรุงเทพเหมือนกัน คนไทยเหมือนกัน ทำไมคุณภาพชีวิตมันต่างกัน มันก็เลยเกิดเป็นคำถามทำให้เราสนใจมาเรื่อยๆ ปัญหาระดับประเทศที่แน่นอน อุดมคติของพรรคและตัวแคนเองก็คือความเหลื่อมล้ำ ความเหลื่อมล้ำ ในเรื่องปัจจัยหลักที่มนุษย์ของเราควรจะได้ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหรือว่าการเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ค่อนข้างที่จะยาก เวลาพี่จะไปทำบัตรประชาชนอย่างเงี้ยค่ะ หรือทำใบขับขี่พี่ใช้เวลาเป็นวันจ่ายค่าที่ดินจ่ายอะไรเงี้ย ทำไมไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันไม่ทำให้มันเสร็จภายใน สิบห้า นาทีล่ะ เราจะได้ใช้ชีวิตต่อไปทำอย่างอื่นต่อ ภาครัฐควรสนับสนุนหรือเปล่า เนี่ยอันนี้คือปัญหาระดับประเทศ หรือความเหลื่อมล้ำการเข้าถึงข้อมูลและ การที่ธุรกิจในประเทศถูกผูกขาดด้วยบริษัทบริษัทไม่กี่บริษัท ทำไมไม่เปิดโอกาสให้กับคนอื่นๆ ได้เข้ามาถึง ธุรกิจต่างๆ ที่จะพัฒนาประเทศได้ การเข้าถึงข้อมูลก็ไม่ได้เป็นทั้งประเทศ เราอาจจะเห็นแค่ในกรุงเทพเท่านั้น ที่จะมีการใช้แท็บเล็ตใช้โน้ตบุ๊ก ในต่างจังหวัดเขาก็ยังอาจจะไม่ได้มีเหมือนของเรา ก็เพราะเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง อืมถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนแปลงเราก็คงไม่เข้ามา เราไปลงถนนชุมนุมใช่ไหมคะส่วนหนึ่งมันได้เกิดการเคลื่อนไหวบางอย่าง แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง เราอยากมาเป็นคนที่เปลี่ยนแปลง เราก็เลยต้องลงมาอยู่ในสนามของการเปลี่ยนแปลง ชอบภาพยนตร์เรื่อง Star Wars เพราะเราอินกับการที่มันมีการแบ่งแยก มีกบฏกับมีคนที่ไม่ใช่กบฏอย่างนี้ใช่ไหมคะฝ่ายแบบจักรวรรดิ แล้วก็ชอบเทคโนโลยีมีการขับยานข้าม จากดาวนี้ไปดาวนี้อย่างเงี้ยแต่ไปไปมามาพอเรามาอยู่ตรงเนี้ยพอมองย้อนกลับไปเฮ้ยประเทศเราคล้าย Star Wars เลย ก็คงเปรียบเป็นฝ่ายแบบกบฏมั้งคะฝ่ายแบบพวกแพทเม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นคนที่ โอ้ยอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงใน Star Wars นะไม่ใช่ชีวิตจริงนะแค่ใน Star Wars นะเราก็คงเป็นฝ่ายนั้น
แล้วถ้าเปรียบผู้นำเราอะ ผู้นำเรานายกลุงตู่เป็นตัวละครไหนดีคะใน Star Wars
จะเป็นดาร์ธเวเดอร์ก็เท่ไปอ่ะเขาต้องเป็นพาลพาทีนหน้าตาเขาทรงเดียวกัน <laughs> จริงๆลงพื้นที่ไปคนก็ไม่ได้รู้จักเราด้วยนะอืมคนก็ส่วนน้อยถ้าคนที่รู้จักเราส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์หน้าโลกทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอลงพื้นที่จริงๆเขาก็จะมีโลกอีกแบบหนึ่งไปเพราะว่าตอนเราทำเป็นไอดอลเราก็ต้องพบเจอประชาชนอยู่แล้วเราต้องพูดคุยเลี้ยงคนเหมือนกันกับการทำงานการเมืองเลยมันก็จะมีปัญหาภายใน บริษัททุกบริษัทจะต้องมีอยู่แล้วมีการแย่งชิงมีการเมืองภายในแม้กระทั่งการทำงานการเมืองทำพรรคไหนมันก็มีการแย่งชิงภายในเลยมองว่ามันไม่ได้ต่างกันเหมือนกันด้วยซ้ำวันหนึ่งคงอยากจะเป็นคนที่มีอำนาจในการบริหาร ค่ะนั่นคือเป้าหมายทางการเมืองของเรา